เรื่องจริงที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ เหตุผลลับที่ทำไมรัชกาลที่สิบทรงเลือกท่านสุทิดาเป็นราชินี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ในทุกยุคของราชวงศ์จักรี การเลือกราชินีเคยเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความรัก และในเวลาเดียวกันก็เป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ เพราะคู่ชีวิตของพระมหากษัตริย์มิได้เป็นเพียงผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ร่วมภาระแห่งราชบัลลังก์ที่ต้องยืนอยู่ท่ามกลางสายตาทั้งโลก แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุการณ์สำคัญที่ทั้งประเทศจับตามองเกิดขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงประกาศแต่งตั้ง สุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศไทย เพียงไม่กี่วันก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจะเริ่มขึ้น เสียงแห่งความยินดีดังไปทั่ว แต่ในความสงบนั้นก็แฝงด้วยคำถามจากคนไทยจำนวนมากว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงเลือกสุทิดา เหตุใดหญิงสาวผู้เคยเป็นเพียงพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จึงได้กลายเป็นสตรีสูงสุดในแผ่นดินได้ ในที่สุดคำถามนี้ไม่อาจตอบได้เพียงด้วยคำว่าความรัก เพราะในประวัติศาสตร์ราชสำนักไทย การเลือกคู่ครองของพระมหากษัตริย์มักสัมพันธ์กับทั้งราชการ การเมือง และโครงสร้างอำนาจภายในสถาบัน การจะเข้าใจจึงต้องย้อนมองชีวิตของหญิงคนหนึ่งที่เดินทางจากสามัญชน สู่ความสูงส่ง และเข้าใจพระราชดำริอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การตัดสินพระราชหฤทัยนั้น สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ หรือชื่อเดิมสุทิดาติดใจ ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในครอบครัวชาวใต้เชื้อสายจีน บิดามารดาเลี้ยงดูด้วยวิธีเรียบง่าย เธอเติบโตในบรรยากาศที่ให้คุณค่ากับระเบียบ ความอดทน และความกตัญญู คุณสมบัติที่ภายหลังกลายเป็นรากฐานสำคัญ ของชีวิตราชการของเธอ หลังจบการศึกษาระดับมัธยม สุทิดาได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สาขานิเทศศาสตร์ ซึ่งเป็นสถาบันที่ขึ้นชื่อเรื่องการสอนภาษาและมารยาทสากล สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เธอเป็นหญิงสาวที่พูดน้อย สุขุม มีบุคลิกสงบเยือกเย็น หลังจบการศึกษา สุธิดาเริ่มต้นเส้นทางการทำงานในสายบริการ โดยเข้าร่วมเป็นพนักงานต้อนรับ บนเครื่องบินของสายการบิน เจ แอล วี และต่อมา กับสายการบินไทยแอร์เวย์ อินเตอร์เนชั่นแนล ตลอดหลายปีที่ปฏิบัติหน้าที่ เธอได้รับการชื่นชมจากผู้โดยสาร และเพื่อนร่วมงานว่าเป็นคนมีระเบียบ มีความละเอียด และให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ ในช่วงเวลานั้นคงไม่มีใครคาดคิดว่า หญิงสาวจากหาดใหญ่คนหนึ่ง จะก้าวเข้าสู่ประตูแห่งราชสำนัก แต่โชคชะตาก็ได้ลิขิตเส้นทางของเธอ ให้แตกต่างไปจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชื่อของสุทธิดาเริ่มปรากฏในหน่วยงานราชการทหาร เธอเข้ารับราชการในสังกัดกองทัพบก และต่อมาได้ถูกคัดเลือกให้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยถวายความปลอดภัยของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในขณะนั้นการทำงานในตำแหน่งดังกล่าว ถือเป็นหน้าที่ที่ต้องใช้ความจงรักภักดีอย่างสูงสุด ต้องมีวินัย ความอดทน และความพร้อมทางกายและใจอย่างเต็มเปี่ยม เพราะทุกการกระทำหมายถึงความมั่นคงขององค์รัชทายาทโดยตรง ตลอดเวลาหลายปี สุทธิดาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถ ความจงรักภักดี และความไว้วางใจ ได้ในทุกสถานการณ์จนกลายเป็นผู้ที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้บังคับบัญชาอย่างยิ่ง เธอไม่เคยตกเป็นข่าวอื้อฉาว ไม่เคยสร้างความขัดแย้ง และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสงบสุขุม และสำรวมอยู่เสมอ เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุธิดาได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการหน่วยรักษาความปลอดภัย พระราชองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งนับเป็นตำแหน่งสำคัญยิ่ง เพราะต้องรับผิดชอบการถวายความปลอดภัยโดยตรง ในทุกการเสด็จพระราชดำเนิน ในเวลานั้น เธอได้รับพระราชทานยศทหารเลื่อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนายทหารหญิงคนสนิท ที่อยู่ในทีมรักษาความปลอดภัยชั้นสูง ขององค์มกุฎราชกุมาร ภาพที่สุธิดาเดินเคียงข้างขบวนเสด็จ หรือยืนอย่างสงบอยู่ไม่ไกลจากพระองค์ ก็ได้กลายเป็นภาพคุ้นตาในสายตาของประชาชน ที่ติดตามข่าวราชสำนัก เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ เป็นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สุทิดาก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นพลตรีหญิงในกองบัญชาการถวายความปลอดภัยพระองค์และต่อมาได้เป็นผู้บัญชาการหน่วยรักษาพระองค์ความไว้วางใจระดับนี้สะท้อนถึงพระราชหฤทัยที่ทรงมั่นใจในความซื่อสัตย์และความสามารถของเธออย่างแท้จริง เพราะในราชสำนักนั้นตำแหน่งมิได้ให้ด้วยความชอบพอส่วนตัวแต่ต้องผ่านการพิสูจน์ด้วยผลงานและความจงรักภักดีอย่างต่อเนื่อง ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศไทยการประกาศนี้สร้างความประหลาดใจให้คนทั้งประเทศเพราะเกิดขึ้นก่อนพิธีบรมราชาภิเษกเพียงไม่กี่วัน แต่สำหรับผู้ที่ติดตามราชสำนักอย่างใกล้ชิดสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะเป็นผลลัพธ์ของความไว้วางใจ ที่สั่งสมมานานนับสิบปี ในสายตาของพระมหากษัตริย์สุทิดาไม่ใช่หญิงสาวทั่วไป แต่คือผู้ที่เคยยืนอยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญเข้าใจระเบียบราชการและธรรมเนียมราชสำนักอย่างลึกซึ้ง และเป็นผู้ที่พระองค์ทรงทราบดีว่าสามารถอุทิศชีวิตเพื่อสถาบันได้โดยไม่หวั่นไหวเหตุผลสำคัญประการหนึ่งที่มักไม่พูดถึงคือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับความมั่นคงของราชวงศ์ในยุคเปลี่ยนผ่าน ในห้วงเวลานั้นประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและสังคม สถาบันพระมหากษัตริย์จำเป็นต้องมีภาพลักษณ์ที่มั่นคงและราชินีคือเสาหลักที่จะค้ำจุนพระราชบัลลังก์ให้สมบูรณ์การเลือกสุทิดาจึงไม่ใช่เพียงการเลือกคู่ชีวิต แต่คือการวางหมากแห่งความมั่นคงในระยะยาวเพื่อให้สถาบันยังคงสงบ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี แห่งประเทศไทยการประกาศนี้สร้างความประหลาดใจ ให้คนไทยทั้งประเทศเพราะเกิดขึ้นก่อนพิธีบรมราชาภิเษกเพียงไม่กี่วันแต่สำหรับผู้ที่ติดตามราชสำนักอย่างใกล้ชิดสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะเป็นผลลัพธ์ของความไว้วางใจที่สั่งสมมานานนับสิบปีในสายตาของพระมหากษัตริย์สุทิดาไม่ใช่หญิงสาวทั่วไป แต่คือผู้ที่เคยยืนอยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญ เข้าใจระเบียบราชการ และธรรมเนียมราชสำนักอย่างลึกซึ้ง และเป็นผู้ที่พระองค์ทรงทราบดีว่าสามารถอุทิศชีวิตเพื่อสถาบันได้โดยไม่หวั่นไหว เหตุผลสำคัญประการหนึ่ง ที่มักไม่ถูกพูดถึงคือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้ความสำคัญกับความมั่นคงของราชวงศ์ในยุคเปลี่ยนผ่านในห้วงเวลานั้น ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองและสังคม สถาบันพระมหากษัตริย์จำเป็นต้องมีภาพลักษณ์ที่มั่นคง และราชินีคือเสาหลักที่จะค้ำจุนพระราชบัลลังก์ให้สมบูรณ์ การเลือกสุทิดาจึงไม่ใช่เพียงการเลือกคู่ชีวิต แต่คือการวางหมากแห่งความมั่นคงในระยะยาว เพื่อให้สถาบันยังคงสง่างาม และมั่นคงในสายตาประชาชนและชาวโลก อีกเหตุผลที่ลึกซึ้งยิ่ง คือสุทิดาเป็นสตรีที่ไม่มีพื้นฐานทางการเมือง ไม่สังกัดราชสกุลใหญ่ ไม่เป็นตัวแทนของกลุ่มอำนาจใด คุณสมบัตินี้ทำให้เธอเป็นกลางอย่างแท้จริง ในสายตาพระมหากษัตริย์ ในอดีต ราชสำนักไทยเคยเผชิญแรงเสียดทาน จากการแต่งงานข้ามตระกูล หรือการผูกพันกับสายราชวงศ์อื่น พระองค์อาจทรงเห็นว่าการเลือกหญิงสาวจากสามัญชน จะช่วยลดความซับซ้อนทางการเมืองภายใน และทำให้ราชวงศ์เดินไปข้างหน้าได้อย่างสงบ สุทิดายังเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย ในยุคใหม่ของราชวงศ์ เธอเป็นหญิงยุคใหม่ที่มีการศึกษาพูดได้หลายภาษา มีประสบการณ์ทำงานกับคนหลากหลายชาติ และมีความเข้าใจในสังคมสมัยใหม่ พระองค์อาจทรงต้องการราชินีที่สามารถสะท้อนภาพลักษณ์ของความเป็นสากล พร้อมทั้งยังคงรักษารากฐานแห่งจารีตได้อย่างกลมกลืน ภาพลักษณ์ของสุทิดาจึงไม่เพียงแต่สง่างาม แต่ยังแฝงด้วยความร่วมสมัยที่คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงได้ อีกมิติหนึ่งที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ คือความเข้มงวดของการฝึกฝน ที่สุทิดาต้องผ่านในช่วงรับราชการ เธอเคยเข้าร่วมการฝึกทหาร ยิงปืน เรียนรู้ยุทธวิธีการถวายความปลอดภัย และการวางแผนป้องกันภัยในระดับสูง สิ่งเหล่านี้ต้องใช้ทั้งความอดทน ความกล้า และการควบคุมอารมณ์อย่างสูงสุด การได้เห็นสุทิดาผ่านการฝึกหนักอย่างไม่ย่อท้อ ย่อมทำให้พระมหากษัตริย์ทรงประจักษ์ในจิตที่เข้มแข็งและความซื่อสัตย์ของเธอ คุณสมบัติเช่นนี้ไม่สามารถสร้างได้ภายในวันเดียว แต่เกิดจากการสั่งสมในทุกภารกิจตลอดหลายปี และเมื่อถึงวันที่พระองค์ทรงต้องประกาศแต่งตั้งราชินี พระมหากษัตริย์อาจไม่ได้มองเพียงว่าใครงาม ใครเหมาะในสายตาสาธารณะ แต่ทรงมองว่าใครคือคนที่เข้าใจพระองค์ ใครคือคนที่พร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างในยามที่ไม่มีใคร และใครคือผู้ที่รักสถาบันนี้อย่างแท้จริง สุทธิดาอาจเป็นคำตอบที่พระองค์ทรงเห็นมานาน ภาพของสมเด็จพระราชินีสุทิดา ในวันบรมราชาภิเษกยังคงตราตรึงในใจคนไทยทั่วประเทศ เธอนั่งพับเพียบสงบงาม ถวายความเคารพต่อหน้าพระมหากษัตริย์อย่างอ่อนน้อม แววตาและท่วงท่าของเธอ แสดงออกถึงความเคารพ ความมั่นคง และความพร้อมที่จะอุทิศตน เพื่อพระองค์และแผ่นดิน ในสายตาประชาชนนั้น ไม่ใช่เพียงพิธีการ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการรวมใจคนทั้งชาติ ให้กลับมามีศรัทธาในสถาบัน หลังจากนั้นสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงปรากฏพระวรกายในปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พระราชจริยวัตรของพระองค์เน้นความเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่เปี่ยมด้วยความเมตตา พระองค์มักส่งยิ้มให้ประชาชน สวมเครื่องแบบทหารอย่างสง่างามในหลายโอกาส ภาพเหล่านั้นค่อยๆสร้างความคุ้นเคยในหมู่ประชาชนไทยและค่อยๆเปลี่ยนความสงสัยในวันแรกให้กลายเป็นความเคารพในเวลาต่อมา บางคนอาจมองว่าการเลือกสุทิดาคือการตัดสินใจส่วนพระองค์ แต่แท้จริงแล้วมันคือการวางรากฐานของยุคราชวงศ์จักรีตอนปลาย เพื่อให้ราชบัลลังก์มีทั้งความต่อเนื่องและความร่วมสมัยในเวลาเดียวกัน ราชินีในยุคนี้จึงต้องเป็นได้ทั้งผู้พิทักษ์ขนบธรรมเนียมเก่า และสะพานเชื่อมระหว่างราชสำนักกับประชาชน สุทิดาจึงไม่เพียงแต่สตรีผู้ได้รับเลือก แต่เป็นผู้ที่พร้อมสำหรับภารกิจนี้มาตลอด หากมองในเชิงจิตใจ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งภารกิจราชการ และเหตุการณ์ในชีวิตส่วนพระองค์ การมีคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างเข้าใจ ทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน ราชสำนักคือสิ่งล้ำค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้นำประเทศ สุทิดาเคยอยู่กับพระองค์ทั้งในวันที่สงบและวันที่ยากลำบาก และนั่นอาจเป็นคำตอบง่ายๆแต่จริงที่สุดว่าเหตุใดพระองค์จึงทรงเลือกเธอ ในวันนี้สมเด็จพระราชินีสุทิดาได้กลายเป็นภาพสะท้อนของความสงบเยือกเย็นท่ามกลางพายุ พระองค์ทรงเป็นทั้งสัญลักษณ์ของความมั่นคง และเป็นหญิงที่ยืนอยู่เบื้องหลังความเข้มแข็งของพระมหากษัตริย์ รอยยิ้มอ่อนโยนของพระองค์ที่ประชาชนเห็นบ่อยครั้ง อาจเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของความอ่อนโยนที่หลอมรวมกับความเข้มแข็งภายใน สตรีผู้เคยเป็นสามัญชนวันนี้ และกลายเป็นราชินี ผู้ที่ทรงเป็นที่เคารพของคนทั้งแผ่นดิน ดังนั้นเมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าเหตุผลที่แท้จริงของการเลือกครั้งนั้น คือการรวมกันของหลายสิ่ง ความรัก ความไว้วางใจ ความเข้าใจในหน้าที่ และความพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้าง ราชบัลลังก์ตลอดกาล สุทิดาไม่ได้ถูกเลือกเพราะโชค แต่เพราะเธอพิสูจน์แล้วด้วยเวลา ด้วยการกระทำและด้วยหัวใจ และบางทีคำตอบที่คนไทยยังไม่รู้ อาจไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่มันคือความจริงเรียบง่ายที่ซ่อนอยู่ในสายพระเนตรของพระมหากษัตริย์ผู้หนึ่ง ที่ทรงเห็นคุณค่าของคนธรรมดา ผู้มีหัวใจภักดี และเลือกเธอให้เป็นราชินีแห่งแผ่นดินไทย อย่างสง่างามที่สุด หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ